นั่ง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้ยนั่ง
ฮะ
หมอกระมึงแห้งไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
แล้ว
งามแล้วบ่เอื้อย
โอ้ มันแย่งกระโจกมันแตกก็ดอก
เฮ้ยเนาะ
ขี่ได้เฮ็ดนั่นก็ขี่ได้คือเก่านั่นล่ะ
ว่าเจ้าก็เว้าคือเนาะขี้ลายจัง
แย่งสิแต่งหยังคักยังแน่ถึงมึงสิไปใส่แต่งไปเลี้ยงงัวบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมื้อนี้ผู้บ่าวสิมาฮับ
ไปใส่เยกหาแต่ทางสิไปหาแต่เรื่องสิไป
โอ้ยไปฉลองรถใหม่
รถใหม่ผู้ใด
ไอ้บุญจันทร์ มัน
พ่อรถใหม่อยู่หรอประเด็นเนี่ย
ออกรถใหม่เปิดประทุนเพิ่นว่า
เปิดประทุนพร้อม
เหมียนอยากขี่น้ำข่อยบ่
บา
จักแม่นหยังเป็นเปิดประทุนนี่กูก็บ่เข้าใจเด็กน้อยสมัยใหม่เขาว่า
ดคือไฮโซแท้ คือไฮโซแท้ว่า
อุ้ยกะจังว่าข่อยก็ต้องแต่งตัวให้มันงามๆให้มันสมกับรถแน่ตัว
เออแต่งแต่งแต่งมันแต่งเสาะหมอกับรถเขาแน่ประเทศกระหลุดกระลาดไปขึ้นรถเขาเขาเลยเปิดประทุน
ให้ถามแหน่เปิดประทุนมันเป็นรถโก้รถหรูบ่บ่ฮู้
เอ
ความหมายว่าเปิด
อุ้ย
อ
แม่
ประทุน
รถโก
เปิดแบบรับลมชมวิวอย่างสี่ได้แบบเออ
เออไอเปิด ปิดหลังคาเปิดหลังคาได้เลยแม
แม่นั่นบ่ฮู้
่
เมื่อได้ยินแต่หมู่โตเว้า
จังสั้นล่ะจังสั้นล่ะ เฮ้ยวาสนาข่อยอีแม่เอ้ยข่อยสิได้ขี่รถเปิดประทุน
เอ้ย
แทนที่เขาอยากขี่รถอันมีหลังคามุงเนาะแดดจังบ่ถึงเย้ย ไปขี่รถ
ไฮโซแบบแล้วก็ไฮโซแม่มันได้บรรยากาศแบบโอ
อืมจังซั่นบ่ไฮโซ คน้สมัย
ยจังสี่
เอ้ยแม่
ใหม่เป็นจัง
แม่
ฮัดตัวมึงเหรอบ่นอจะมาหับอยู่บ่นอ
ซี่เนาะ
มาแม่ล่ะ
งามแม่ละสิมากกูสิหาเบิ่ง
เว้ยเบิงเบิงเบิง โทรนำเบิงก่อน ไก่สิฮอดแล้วเฮ้ยนะไก่สิฮอดแล้ว
เออเออเออกูสิหาเบิ่งก่อนกูก็สิออกไปหน้ากูสิหาเบิ่งรถเปิดประทุนเพิ่นก่อนนั่ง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
哎呦我的妈！
โอ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้ยนั่ง
ฮะ
หมอกระมึงแห้งไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
แล้ว
เยะนี่บ่ นี่บ่รถเปิดประทุนเจ้า
ฮะ ออกมาไหมไหมออกมาไหม
โอ้ ย
หาบ่มี
เท่แห้งไอ้เท่แห้ง
เบิดจังหวัดนี่หาบ่มีมีคันเดียว
ไปไป ไปนาง ไปนางไป
ไป ไปนั่งหมอกับมึงอยู่หรอก
กูฮู้อยู่ไดนี่ว่ามันเป็นรถหยังขัด
มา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 
เด้อหมอกับมึงอยู่หรอกนั่งเปิด
จังซี่เปิดประทุนนั่น
แม่มาไปบ่
ประทุน
โว้ย
อันนี้มาเปิดประทุน
กระเป๋าตาตัวนี่
จักแล้วอีนี่มันนั่นว่า perfect มันไม่ perfect อีหยังอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้น
เกินเกินบ่เกิน
หันกูไม่สิบ
ขึ้น
ไปไปไป
พัน
เฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นไหมไหม
ไป เออหมอกับมึงจะชุดแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจได้อยู่บ่อ้าย
บ่ได้ดอกนั่นไปแล้วเร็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 ว
เออไปไป
เร็วเร็วไอ้สิพาไปขึ้นไว้ไว้ขึ้นไว้ไว้
โอ้
ไป
ขอยอยากอายคนแม่
จังไดจังบ่เอากันอยู่เฮือนนั่นมาเติมอีกแน่อันจังซี่นั่น
ไป
ขอยอยากอายคน
บ่คือตะผู้เนม
เออไปบอกเลยคนแน่มันจะแซ่เลยมึง
รู้ก็มอง
ว้าวเสียรถหรูเปิดประทุนนี่ละ
เออ
ขึ้นไว้
ไป
โอ้
ไว้ขึ้นไว้ไว้
ย ขอแล้วว่ามันแบบโอ้
เอ้ยอาจารย์สี่ข้อรถชก
ไอ้พี่เกดนั่งหาพี่
เออโอ้พี่พี่พร้อม
ธรรมดานั่งหลัง
โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ย
เอา
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปป่ะ
โอ้
ค่อยๆไอ้ไอ้ค่อยๆ
โอ้